สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถสวยเข้าใหม่นะ บอกได้เลยว่ากริบเลยนะฮะ เข้ามาไม่ต้องล้างไม่ต้องสปาเลยนะกล้ามารีวิวให้ดูนะฮะ สภาพตัวรถเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่า 95% ได้เลยนะฮะ มีแค่ความสะอาดนะฮะที่ต้องทำนะฮะ ไม่ต้องเก็บงานนะฮะ มีแค่สปาทำความสะอาดล้างล้อล้างซุ้มล้อช่วงลงช่วงล่าง ล้างซักเบาะดูดฝุ่นแค่นั้นเองนะฮะ สภาพสวยกริบเลยนะ เลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะฮะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ย230,000นะฮะ คันนี้เป็น Toyota Veloz นะฮะ 1.5 Premium นะ ตัวท็อปสุดของตลาดนะ เป็นรถปี 2022 นะฮะ จดทะเบียนปี 2023 นะครับ นี่ฮะ สภาพสวยบางเดิมเลยนะฮะ เลขไมล์50,000 โลนะฮะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม รอยขีดข่วนบุบลักยิ้มไม่มีเลยนะฮะ ใครสนใจหาอยู่นะ ผมแนะนำเลยนะฮะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่น่าใช้เลยนะฮะ ตัวท็อปสุดของตารางนะฮะ ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะ ให้มาแบบ เร้าใจมากนะฮะ แล้วก็กุญแจสำรองก็มีให้ครบเลยนะฮะ คันนี้ดูแลรักษาดีนะฮะ ใครสนใจหาอยู่นะฮะ คันนี้นะฮะ ทักทายมาด่วนได้เลยที่ 0992602443 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะ ใครสนใจเนี่ยอยากโทรหรือว่าแอดไลน์ดีกว่านะฮะ จะเร็วกว่านะครับ ผมมี อีกคันหนึ่งนะเป็นตัวรองท็อปนะฮะสนนราคา 600,000 ต้นนะฮะ ห่างกัน 30,000 บาทนะฮะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะฮะ ครบกว่านะครับ ใครสนใจก็ ทักทายมาด่วนได้เลยนะฮะอ่ะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะฮะนะครับเนาะแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยฮะนะครับ คันนี้เนี่ยโคมไฟหน้าเนี่ยเป็น Full LED นะฮะ นี่ฮะไฟเขาเป็น Full LED มี Daytime Running Light นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ โคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะฮะ ถัดไล่เรียงถัดมานะ เป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะ ก็จะมีตัวแถบโครเมียมนะฮะนี่นะ รถไม่ได้ล้างไม่ได้สปานะลูกค้านะกล้ามารีวิวให้ดูนะฮะ นี่ฮะด้านล่างนะดูบังลมนะฮะ คือเหลือแค่สปาทำความสะอาดนะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่ครูดไม่เบียดนะครับ สภาพสวยใสบางเดิมเลยนะฮะ ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยโอ้โหนะ เห็นแล้วเนี่ยน่าใช้มากนะครับผมโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวานะฮะแท้เดิมนะฮะไม่กรอบไม่แตกไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะฮะตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาเป็นตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะแล้วก็ช่องรังผึ้งเนี่ยเป็นดำเงานะฮะเป็น piano black นะฮะไล่เรียงถัดมาเนี่ยจะเป็นแถบโครเมียมนะ รอบคันเลยนะแทบจะเรียกว่ารอบคันเลยนะฮะนะ จากกระจังหน้านะฮะโคมไฟมายาวไปเลยนะฮะ ยาวไปนู่นเลยนะฮะ นี่ฮะ ยาวมานี่เลย เห็นไหมถึงนี่เลยนะฮะ ดีไซน์โครเมียมออกมารอบคันเลยนะเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า นี่ครับไปกันต่อนะฮะให้ดูโดยรวมกันนะนี่ฮะสภาพสวยใสบางเดิมกริบๆเลยพี่นะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ นะนี่ฮะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการไขเลยน็อตแก้มนะฮะ ร่องรอยเม็ดอาร์คเม็ดสปอตเนี่ยนะชัดเจนเลยนะฮะตะเข็บเดิมนะครับ นี่ฮะโครงสร้างเดิมดูกระโหลกโช้คนะฮะนี่ฮะ สวยบางเดิมเลยนะครับลูกค้านะ ซีลอ่อนนะฮะฝากระโปรงจิกนุ่มๆง่ายๆซีลแท้เดิมนะไล่เรียงถัดมานะฮะรูพรมต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยฮะชัดเจนนะสวยใสชัดเจนบางเดิมนะครับ น็อตแก้มซ้ายน็อตแก้มขวาน็อตฝากระโปรงนะฮะ ได้เดิมแน่นอนครับลูกค้าการันตีโครงสร้างนะฮะนี่ฮะ ตะเข็บเดิมนะฮะ นี่ฉนวนกันความร้อนนะครับไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะนี่ฮะสภาพสวยใสบางเดิมเลยน็อตไม่ขยับนะดูตัวเครื่องนะฝาเครื่องไม่โก่งนะฮะไม่มีเปลี่ยนประเก็นเปลี่ยนซีลนะไม่มีคราบน้ำมันนะฮะ นี่ฮะตัวเกียร์นะให้ดูรอบคันเลยนะฮะ สภาพสวยใสบางเดิมนะลูกค้านะพร้อมใช้มากเลยนะฮะมาร์ค QC แต้มสีเดิมอยู่ครบนะฮะ สายไฟต่างๆไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะฮะ ยางเนี่ยแบตเนี่ยเป็นปี67เลยนะฮะเปลี่ยนใหม่มาสดๆร้อนๆนะฮะโอ้โห นี่ฮะสภาพบางเดิมคันหน้านะฮะนี่ฮะสติ๊กเกอร์เม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ช่องไฟสวยนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะรอบคันนะฮะ ท่อยางต่างๆไม่มีการแตกรั่วซึมของเหลวนะครับสภาพสวยใสนะอ่ะลืมบอกไปนะเขามีกล้องหน้านะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับเป็นกล้อง360ด้วยนะฮะใครสนใจนะผมบอกแล้วค่อยๆบอกดูให้จบนะผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนราคาหายไปจากป้ายแดง 230,000 บาทนะฮะ ป้ายแดงเนี่ย 875,000 นะครับคันนี้สนนราคาเพียงแค่ 659,000 นะครับ นะฮะล้อแม็กอัลลอย two-tone นะฮะขอบ17นะดิสเบรก4ล้อนะฮะ ยางได้เป็นปลายปี22นะสัปดาห์ที่47เลยนะฮะปีหนึ่งมี52นะฮะอันนี้ปลายปีเลยนะ เกือบจะปี23เลยนะฮะรถไม่ได้สปาทำความสะอาดนะด้านข้างมีกาบประตูมาให้นะครับนี่ฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยลูกค้านะกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะ รถไม่มีตีลังกามานะครับนี่ฮะตัวหูกระจกนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะปรับและพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวแบบ LED ข้างหูกระจกมีมาให้เนาะตัวคิ้วแคปโครเมียมเนี่ยแจ้งไปแล้วนะฮะไล่เรียงถัดมาเนี่ยเขาได้เป็นคิ้วกันสาดประตูเนี่ยนะฮะของตัวของศูนย์นะฮะของโตโยต้านะฮะนี่ฮะก็จะมีกิ๊บตัวล็อกมาให้นะฮะอู้สภาพสวยใสบางเดิมนะอ่ะไล่เรียงถัดไปเนี่ยหลังคานะฮะ หลังคาเนี่ยไม่ซีดไม่จางเลยลูกค้านะ ไม่ลอกไม่ร่อนไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะมีร้าวหลังคามาจากโรงงานนะฮะนะนี่ฮะมีตัวใส่แหลกมาให้ด้วยนะเปิดออกแล้วก็ใส่แหลกนะวางสัมภาระนะวางกระเป๋าเดินทางนะ ได้บนหลังคาประมาณ80โล100โลเลยนะฮะอ่ะ มือเปิดนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเขามีเบ้ากันรอยมือเปิดนะฮะของโตโยต้าติดมานะทุกบานนะฮะ นี่เป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะอ่ะ เปิดขึ้นมานะอย่างเร็วเลยนะฮะ โอ้โหแผงประตูนะฮะดูฮะดีไซน์ภายในเนี่ยเขาคุม two-tone นะฮะดำกับสีครีมนะมาให้นะแผงประตูสะอาดสะอ้านนะฮะ พนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังมาให้นะเป็น soft touch นะฮะนี่ฮะ ประตูเดิมซีลเดิมนะฮะตะเข็บเดิมนะสวยๆใสๆกริบๆเลยนะลูกค้านะ นี่ฮะใช้บันไดนะมี scuff plate นะฮะสแตนเลสนะเดิมโรงงานนะฮะติดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวผ้ายางนะฮะเข้ารูปก็เป็นของ Veloz เลยนะติดตามมาให้นะครับ นี่ฮะคอนโซลนะครับ มีไฟ ambient light นะทั้งตัวคอนโซลเกียร์แล้วก็ตัวซอกนี่ฮะ ซอกแผงประตูนะฮะ เพิ่มความ อะไรอะ นวลตานะระหว่างเดินทางนะฮะดูหัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่ขยับนะน็อตไม่ขยับนะฮะ ภายในเนี่ยคุมโทนมาให้นะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นผสมนะฮะผ้าผสมหนังนะกาบเบาะเป็นหนังนะฮะตัวตรงกลางเนี่ยเป็นเหมือน สักหลาดกำมะหยี่อะไรเงี้ยลื่นๆนะฮะนี่แล้วก็มีรูระบายความร้อนนะทั้งพนักพิงแล้วก็ที่นั่งนะฮะนี่ไม่อมความร้อนนะ ไปกันต่อนะฮะ รถเพิ่งเข้านะขออภัยจริงๆนะ คือถ้ารอให้สปาทำความสะอาดเนี่ย ไม่ทันนะฮะรถเข้าเมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนก็ไลฟ์สดให้ดูแล้วลูกค้าก็มีสนใจนะฮะจะเข้ามาดูรถแล้วก็จองนะครับอันนี้ก็เลยถือโอกาสนะถ่ายคลิปไปด้วยนะส่งรีวิวให้ลูกค้านะฮะเนี่ย นี่นะเท้าแขน soft touch นะบุนวมหุ้มหนังมาให้นะคุมโทนออกมาดีไซน์ได้ดีเลยนะฮะ มีผ้ายางนะฮะทุกที่นั่งนะฮะ ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องเสียบ USB ให้2จุดนะฮะ นี่นะตัวเบาะแถว2สามารถพับสวิงเบาะได้นะฮะพับสวิงเบาะได้นะฮะพับแค่อย่างนี้เองนะ นี่ฮะขึ้นลงที่นั่งที่3เนี่ยได้ง่ายนะฮะ เห็นไหมนะฮะที่นั่งที่3ก็มีพนักพิงนะฮะนี่ฮะ อ่ะไปดูกันต่อนะฮะ นี่ฮะล้อแม็กไม่คูดไม่เบียดนะดิสเบรก4ล้อเนาะนะฮะรถไม่ได้สปาทำความสะอาดแต่เอามาให้ดูนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะฮะไม่ต้องเก็บงานสีเลยคือผมสปาตั้งขายได้เลยนะฮะล้างล้อล้างซุ้มล้อดูดฝุ่นซักเบาะนะฮะทำความสะอาดนะคันนี้ราคาหายไปจากป้ายแดง 230,000นะฮะโอ้กับเลขไมล์ 50,000 โล พี่ครับ ผมนะเลี้ยงเหลือ warranty ที่โตโยต้าด้วยนะฮะเสาอากาศเป็น shark fin นะฮะครีบฉลามเดิมแท้โรงงานนะฮะนี่ฮะมีเป็นเหมือนสปอยเลอร์ท้ายนะฮะพร้อมกับที่ฉีดน้ำฝนนะฮะปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะฮะนี่ไล่ฝ้าหลังมีมาให้ครบเสร็จสับนะกระจกแท้เดิมนะฮะตัวไฟท้ายนะฮะเป็น LED Light Guiding นะฮะคาดยาวเลยนะลูกค้านะนี่ฮะเส้นเดียวเลยนะ ยาวมาเลย นะครับซ้ายทะลุขวาเลยนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นตัวโลโก้นะฮะเสริมด้วยตัว Piano Black นะฮะนี่ดูดีไซน์เขานะฮะแล้วก็ตัวอักษรโล Veloz นะอยู่ตรงกลางนะฮะ ถัดเรียงลงมาเนี่ยจะเป็นตัวกล้องนะกล้องถอยเป็น มีกล้องถอยพร้อมเส้นกราฟิกนะฮะพร้อมหมุนตามแกนด้วยลูกค้านะโอ้คือไอ้พวกลายพวกเส้นกราฟิกเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นลายเส้นนะมันมีค่าใช้จ่ายนะฮะเขาจะลด cost กันโดยให้แค่กล้องมาเป็น pure ๆมองเห็นคุณก็ไปกะเอาเองอันนี้มีเส้นนะฮะแล้วก็เวลาหมุนเนี่ยจะหมุนตามแกนนะมีมาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ นี่ฮะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก2จุดนะ นี่เลยนะฮะ ชายกันชนหลังนี่นะฮะไม่คูดไม่เบียดนะลูกค้าดูดินะฮะ ยางอะไหล่อยู่ครบแม่แรงเครื่องมือนะฮะกิบๆเลยนะยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะฮะนะ สวยใสจริงนะฮะคันนี้นะใครได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ย200,000 230,000นะฮะ โอ้โหนะฮะ นี่ครับบางเดิมรอบคันนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะฮะนี่ฮะ ตะเข็บเดิมนะติ๊กเกอร์กันรอยนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยลูกค้านะฮะ นี่ครับ ชัดเจนเลยนะฮะ ได้แท้เดิมนะโอ้ แล้วดูเจ้าของเดิมเขาติดกล้องบันทึกวิวหน้าบันทึกวิวหลังมาให้เสร็จสรรพด้วยแล้วออปชั่นกล้อง360ติดกล้องบันทึกเข้าไปอีกนะฮะมีเซ็นเซอร์ถอย ครบนะฮะมีเตือนกันชนด้านหน้าครบ นะ นี่ฮะไฟส่อง ท้ายนะสัมภาระนะฮะมีถาดวางท้ายมาให้นะฮะเปิดขึ้นมานะมีเก๊ะเก็บของนะฮะแม่แรงเครื่องมือมีให้นะฮะ ยางอะไหล่นะฮะก็ เอาลงง่ายๆนะฮะนี่ฮะเปิดตรงนี้เองนะ นี่แล้วก็หมุนยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องนะฮะใต้ท้องเครื่องใต้ท้อง เก๋งนะฮะตัวเบาะแถว3สามารถพับได้นะฮะพับได้นะแถว2ก็สวิงไปอย่างงู้นนะฮะ จากขอบตรงนี้เนี่ยนะขอบกันรอยท้ายเนี่ยนะถึงตัวเบาะแถว2เนี่ยน่าจะมีประมาณ140เซนนะฮะวางของคือกว้างขวางเลยนะฮะนี่เป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้มากนะรองรับน้ำมัน E20 ด้วยนะฮะ 1,500 เบนซินนะฮะ 1,500 เบนซินนะกุญแจสำรองมีให้ครบนะ2ดอกเลยนะฮะ นี่ฮะล้อแม็กอันร้อยไม่คูดไม่เบียดนะดิสเบรก4ล้อโอ้คุ้มค่านะครับ อ่ะดูเบากันรอยมือเปิดไม่มีร่องรอยเลยลูกค้า นะครับเนี่ยฮะ สะอาดสะอ้านนะแผงประตูคือ แค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะฮะ นี่ฮะ ที่นั่งตอน2เนี่ยเขาสามารถปรับพัดลมแอร์เองได้นะฮะนี่ฮะฝ้าสะอาดสะอ้านนะฮะ เห็นไหมนะฮะ ปรับพัดลมแอร์เองได้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวบังคับทิศทางลมนะฮะนะนี่ฮะอยากให้ลม ไป ขึ้นลงนะฮะ บังคับทิศทางลมพร้อมกับออกซ้ายออกขวาก็ปรับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ สวยใสนะครับ พร้อมใช้เลยจริงๆนะใครสนใจ 0992602443 นะด่วนเลยนะฮะท็อปสุดของตารางนะมี blind spot นะทั้งสองฝั่งนะฮะ ตัวเตือนจุดอับนะนี่ตัวท็อปเนาะนะครับให้ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะฮะ อ่ะนี่ฮะ นี่กุญแจนะกุญแจยังไม่แกะออกจากถุงเลยนะฮะ แจรีโมทนะฮะ นะสองดอกมีมาให้ครบจบเลยนะครับ นี่ฮะ แป้น สวิตช์ ประตูนะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างนะฮะไม่ลอกไม่ร่อนไม่ซีดไม่จางนะฮะตัวหนังสือตัวอักษรชัดเจนนะครับใช้งานยาวๆเลยนะ scuff plate ดูดินะสแตนเลสนะอยู่ครบทุกจุดทุกประตูนะฮะ หัวนงหัวน็อตนะฮะไม่ขยับนะ ได้ไปเนี่ยคุ้มๆเลยผมบอกเลยนะฮะนี่ติ๊กเกอร์เติมลมยางอยู่ครบนะติ๊กเกอร์มอกนะฮะ นี่ฮะสวยๆใสๆนะดูเบาะคนขับใช้งานเยอะสุดแล้วนะ ฟูๆตึงๆเลยนะรูระบายความร้อนนะฮะไม่มีปิไม่มีแตกไม่มียุบตัวนะฮะไม่ต้องไปเสริมเบาะนะนี่ฮะ กว้างขวางด้วยนะที่เข้าคือบานประตูเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเปิดได้กว้างนะฮะเนี่ยฮะเกือบจะ 60-70 องศานะผมว่านะคือกว้างขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะอ่ะไล่เรียงถัดมานะฮะ เกะวางแก้วน้ำนะฮะอยู่ตรงนี้นะช่องพัดลมแอร์นะ แล้วก็มีนี่ฮะมีตัวเตือนกันชนด้านหน้านะไฟหน้าออโต้นะฮะมีตัว traction control นะฮะการลื่นไถลมาให้นะฮะ นี่พวงมาลัยนะเป็นหุ้มหนังเดินตะข่ายใยแมงมุมมาเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ ไม่ลอกไม่ร่อนนะไม่ลอกไม่ร่อนเป็น multifunction นะทั้งซ้ายและขวานะฮะมีให้สองฝั่งเลยนะฮะ อ่ะ รายเรียงถัดมานะฮะ จอ touch screen แท้เดิมนะสตาร์ทดีกว่านะ ขออนุญาตนะฮะ นี่ตัวจอเนี่ยก็จะรู้ว่าเราเปิด อะไรอยู่เนาะตัวสภาพรถอยู่ยังไงนะฮะ สตาร์ทนะคุณสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะฮะใต้ชุดเครื่องเสียงนะฮะ มาแล้วนี่ จอถือว่าดีไซน์ออกมาได้นวลตานะฮะนะนี่ฮะลักษณะการจอดเนี่ยเขาจะบอกด้วยนะเปิดฝากระโปรงไว้แล้วล้อเนี่ยหมุนไปทางไหนนะดีเลยนะฮะเพราะว่า น่าจะเคยเห็นกันเนาะบางทีเนี่ยคนจอดล้อไม่ได้ตั้งตรงนะพอออกตัวก็ปื๊ดไปเลย ชนตุ้มตามไปเลยนะฮะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะฮะนะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะฮะ มีเบรกมือมี ไฟหรี่นะฮะนี่ฮะแสดงผลเป็นดิจิตอลนะฮะวัดรอบนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะฮะ59,000 โลนะอุณหภูมิข้างนอกเนี่ย29 องศานะบอกด้วยนะฮะอ่ะไล่เรียงถัดมานะดูหูจอ touch screen นะได้อะไรบ้างนะโทรศัพท์นะ Android Auto Apple CarPlay นะฮะข้อมูลยานพาหนะนะฮะเชื่อมต่อกับT Connect ของ Toyota นะฮะวิทยุบลูทูธนะฮะ USB iPod เนาะนะครับนี่ฮะให้มาแบบครบจบแล้วนะฮะนะครบจบหมดแล้วนะ นี่ คำสั่งเสียงเหรอ นะฮะ นี่ฮะใช้ร่วมกันเนี่ยคือใช้ได้สะดวกสบายนะตัวพวกออปชั่นความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้ครบนะฮะ ตัวกันลื่นไถลกระจายแรงเบรกนะช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะฮะมีตัวนี่ด้วยนะ ตัวการออกนอกเลนนะฮะพร้อมหน่วงกลับนะฮะนะ นี่แล้วก็มีเตือนกันชนด้านหน้าโอ้ให้มาครบจบเลยทีเดียวนะฮะแอร์เป็นออโต้นะฮะนะแอร์เป็นออโต้แสดงผมแบบอนาล็อกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว push start นะฮะอยู่ตรง ชุดเครื่องเสียงนะฮะ เกียร์เป็นเกียร์ถุงเกียร์แถวนะฮะนี่ฮะมีเกียร์ D นะมีโหมดสปอร์ตโหมด manual มาให้เสร็จสรรพนะฮะนะสามารถ change เกียร์ได้นะฮะเครื่องยนต์1,500แต่ว่าสามารถ change เกียร์ขึ้นลงทางลาดชันเนี่ยสะดวกสบายเลยนะฐานเกียร์เนี่ย เป็น piano black นะเป็นดำเงานะฮะไม่รวมกับตัวไฟ ambient light อยู่ด้านข้างเห็นไหมฮะสีนวลตาดีไซน์ออกมาได้ดีนะฮะนะแล้วก็ไล่เรียงถัดมานะฮะเช่นเดียวกัน piano black แล้วก็มีเบรกมือเบรกโฮนะฮะนี่ฮะไม่พอนะดูดิมี wireless charge ด้วยนะฮะมี wireless charge ด้วยวางโทรศัพท์แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะนี่นะฮะไม่ต้องหาสายชาร์จให้ยุ่งยากนะครับหรือว่าถ้าใครไม่พอนะด้านข้างนะด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม นี่จะมีที่เสียบUSB ให้อีก2จุดนะโอ้ให้มาเยอะเลยนะฮะนี่นะดูคอนโซลนะฮะคอนโซลไล่เรียงออกมาเนี่ยกระจกมองหลังตัดแสงนะนี่ตัวเขาจะเป็นกล้องนะฮะกล้องเตือนกันชนด้านหน้านะฮะ นี่พร้อมนี่ฮะตัวกล้องบันทึกวิดีโอหน้าหลังมีให้อีกนะใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงนะเพราะราคาเขาหายไป230,000นะกับเลขไมล์ 50,000 กว่าโลเองลูกค้านะฮะคุ้มแน่นอนนะฮะ คู่มือนะฮะยังมีอยู่นะเดี๋ยวผมดู book warranty book warranty ไม่ได้มานะฮะ ไม่มีมานะ รถมือเดียวนะฮะรถมือเดียวนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนยังเหลือ warranty ที่ศูนย์โตโยต้านะฮะยังมี warranty ที่ศูนย์โตโยต้าเนี่ยอีกประมาณ ปีกว่าเลยนะฮะใครสนใจนะฮะนะเดี๋ยวคันนี้ผมตรวจให้นะ อ่ะ โอ้คุ้มค่ายังฮะ อ่ะคันนี้นะครับผมทวนให้นะฮะ Toyota Veloz 1.5 Premium ปี 2022 จดทะเบียนปี 23 นะฮะ เลขไมล์ 50,000 โลนะฮะสนนราคา 659,000 บาทนะฮะหายไปจากป้ายแดง 230,000 นะฮะมีให้ครบจบตามที่รีวิวไปนะใครสนใจ 0992602443 ด่วนได้เลยนะฮะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะฮะอยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่านะเพราะว่าพนักงานเซลล์ผมเนี่ยมี 30 กว่าคนเกือบ 40 คนนะฮะขายออนไลน์กันทุกคนนะล่าสุดเนี่ยโดน จองปาดหน้ากันเป็นเสี้ยวนาทีนะฮะแค่ 10 กว่านาทีเองนะไม่ทันนะฮะของสวยๆใสๆเนี่ยก็พลาดโอกาสนะอยากให้โทรหรือ add ไลน์มากกว่าผมตอบได้เร็วกว่าแน่นอนนะครับโอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยนะว่าผมลงคลิปใหม่มีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ